สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เริ่มต้นเลยจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกกับอาการตะคริวพร้อมทางวิธีการในการดูแลป้องกันนอกเหนือจากนี้ค่ะจะพาไปติดตามรายละเอียดของโรคอ้วนและโรคเบาหวานพร้อมทั้งสาเหตุวิธีการป้องกันและการรักษาพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ 12 รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ 1154216277 และบัญชีธนาคารทหารไทยธนาชาติเลขที่ 0782147995
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส
ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมด จนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ปรับกลยุทธ์ทันต่อสถานการณ์เศรษฐกิจ ทุกตลาดทุกฟากฝั่งของโลกสหรัฐ ยุโรป จีน เอเชีย ตลาดเกิดใหม่รวมถึงไทย
คัดสรรช่องทางการลงทุนจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญหลักทรัพย์ และผู้จัดการกองทุนชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ ทุกสินทรัพย์ หุ้น ทอง กองทุน น้ำมัน ตราสารหนี้ และ TFEX
เจาะลึกบทสัมภาษณ์พิเศษ บริษัทจดทะเบียนชั้นนำในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าสนใจ และมีแนวโน้มเติบโต ให้นักลงทุนได้รู้ก่อนใคร
กำหนดทิศทางการลงทุนได้อย่างแม่นยำก่อนเปิดตลาดในวันทำการถัดไป รับโอกาสการทำกำไรที่ดี ลดความเสี่ยงการลงทุน
รู้รอบรู้ทันรู้ก่อนใครใน TNN รู้ทันลงทุน
ที่ขยายเวลาใหม่เป็น 1 ชั่วโมงเต็ม เริ่มเวลา 17 นาฬิกา
ทาง TNN ช่อง 16 True Vision ช่อง 777 และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อ มีในหลายระดับด้วยกันค่ะ ถ้าเกิดเป็นเล็กๆน้อยๆก็คืออาการปวดเมื่อยนั่นเอง แต่ว่าอาจจะเกิดการอักเสบได้ บางคนเนี่ยเคยเผชิญหน้ากับอาการตะคริวกินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะส่วนใดของร่างกายก็ตาม ถือว่าเจ็บปวดและทรมานอย่างมากทีเดียวนะคะ นอกเหนือจากนี้เราเคยได้ยินว่าคนเป็นตะคริวและจมน้ำเสียชีวิต นั่นคือเราจะบอกว่าเวลาเป็นตะคริวขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยที่ควรจะมองข้ามนะ ดังนั้นในวันนี้มาเจาะลึกไปด้วยกันทำความรู้จักกับอาการตะคริวว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันแบบไหนได้บ้าง ไปติดตามข้อมูลเลยค่ะ ตะคริวเป็นภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อกล้ามเนื้อเกิดการหดเกร็งอย่างฉับพลัน ซึ่งจะส่งผลทำให้ผู้ที่เป็นตะคริวเกิดอาการปวดอย่างรุนแรงค่ะ ภาวะนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่กลุ่มผู้ที่เสี่ยงเป็นตะคริวบ่อยกว่าปกติ ก็เช่นนักกีฬา ผู้ที่กำลังตั้งครรภ์ ผู้ที่อายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีภาวะอ้วนและเด็กทารก ตะคริวเป็นภาวะที่พบได้ค่อนข้างบ่อย ภาวะนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกาย แต่ที่พบได้มากมักจะเป็นบริเวณน่องและเท้า ซึ่งในบางครั้งภาวะนี้อาจเกิดขึ้นขณะหลับ จนผู้ที่มีอาการต้องตื่นขึ้นมาจากอาการปวดได้ ทั้งนี้ส่วนใหญ่แล้วภาวะนี้มักจะเกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วคราวค่ะ และมักจะหายได้เองโดยไม่จำเป็นต้องทำการรักษาใดๆ การเป็นตะคริวบ่อยนั้นสามารถเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุตัวอย่างสาเหตุที่อาจจะเป็นไปได้ ก็เช่นภาวะขาดน้ำ เป็นภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อร่างกายมีปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้จากทั้งการดื่มน้ำไม่เพียงพอ หรือจากการที่ร่างกายสูญเสียน้ำในปริมาณมาก เช่นเสียเหงื่อมาก มีอาการอาเจียนหรือท้องเสีย หรือการใช้ยาบางชนิดที่ส่งผลทำให้ร่างกายต้องปัสสาวะมากขึ้นโดยอาการของผู้ป่วยในกลุ่มนี้ที่มักจะพบได้ ก็เช่นอาการปากแห้ง ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ อ่อนเพลีย และท้องผูกค่ะ ระดับแร่ธาตุบางชนิดในร่างกายต่ำ แร่ธาตุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม และโซเดียม ล้วนแล้วแต่มีความจำเป็นต่อกระบวนการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะ ดังนั้นเมื่อร่างกายมีระดับแร่ธาตุเหล่านี้ต่ำเกินไป กระบวนการทำงานของกล้ามเนื้อก็อาจมีความผิดปกติ หรือเกิดเป็นตะคริวบ่อยๆได้ค่ะโดยสาเหตุที่อาจนำไปสู่การขาดแร่ธาตุเหล่านี้ ก็เช่นการกินอาหารที่มีแร่ธาตุเหล่านี้ไม่เพียงพอ การขาดน้ำ อาการอาเจียนหรือท้องเสีย หรือการกินยาที่ส่งผลให้ร่างกายมีการขับปัสสาวะมากขึ้น สภาพอากาศร้อน การอยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนจัด ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดตะคริวได้หลายทาง ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มภาวะตะคริวแดด จากการที่ร่างกายมีอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น หรือแม้แต่การสูญเสียน้ำและแร่ธาตุไปกับเหงื่อ ระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายมีปัญหา การที่อวัยวะต่างๆมีเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงไม่เพียงพอ เช่น อาจจะเกิดจากการที่หลอดเลือดมีภาวะตีบแคบ ก็ถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นตะคริวบ่อยได้ค่ะ การออกกำลังกายที่หนักจนเกินไป แม้การออกกำลังกายจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่การออกกำลังกายหรือการใช้กล้ามเนื้อหนักจนเกินไป โดยเฉพาะการออกกำลังกายที่ไม่ได้มีการอบอุ่นร่างกาย หรือการวอร์มอัพก่อน หรือไม่ได้มีการยืดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย ก็อาจส่งผลทำให้เกิดตะคริวได้ด้วยเช่นเดียวกัน ประจำเดือน ในช่วงมีประจำเดือนถือเป็นหนึ่งในช่วงที่อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดตะคริวได้มากทีเดียวนะคะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่ร่างกายของเราผลิตฮอร์โมนบางชนิด ที่ส่งผลทำให้กล้ามเนื้อบริเวณมดลูกเกิดการหดตัวออกมาเพื่อช่วยขับเลือด แต่ในบางครั้งฮอร์โมนชนิดนี้ก็อาจส่งผลทำให้ร่างกายเกิดตะคริวได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โรคหรือภาวะผิดปกติบางชนิดในบางคนการเป็นตะคริวบ่อยก็อาจจะเป็นสัญญาณของโรคหรือภาวะผิดปกติทางร่างกายได้เช่นกัน ตัวอย่างโรคหรือภาวะผิดปกติที่อาจเกี่ยวข้องก็เช่นโรคหลอดเลือดแดงแข็ง โรคนี้จะเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากการที่หลอดเลือดแดงของผู้ป่วยเกิดการแข็งตัวจากการที่มีคราบไขมันไปเกาะตัวสะสม ภาวะขาดไทรอยด์ ภาวะนี้เป็นภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ออกมาในปริมาณที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ไตวาย เป็นภาวะที่ประสิทธิภาพในการกรองของเสียในเลือดของไตลดลง เส้นประสาทในกระดูกสันหลังได้รับแรงกดทับ โรคพิษสุราเรื้อรัง โรคหรือภาวะผิดปกติที่ยกตัวอย่างมานี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ในบางครั้งปัญหาเป็นตะคริวบ่อยก็อาจจะเกิดขึ้นจากสาเหตุอื่น อย่างที่อาจจะพบได้ก็เช่นความเครียด ภาวะน้ำหนักตัวเกิน การอยู่ในท่าทางบางอย่างที่นานเกินไป หรือในบางกรณีก็อาจเกิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุเช่นกันค่ะ แบบนี้เราจะรับมือกับปัญหาเป็นตะคริวบ่อยอย่างไรดี ส่วนใหญ่แล้วปัญหาเป็นตะคริวบ่อยนั้น มักจะไม่ส่งผลให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมา และมักจะหายได้เองค่ะ แต่ในเบื้องต้นผู้ที่มีปัญหานี้ก็อาจลองนำวิธีการเหล่านี้ไปปรับใช้ได้ ประคบร้อนหรือเย็นบริเวณที่ปวด หมั่นยืดกล้ามเนื้อบริเวณที่เป็นตะคริวบ่อย โดยเฉพาะก่อนและหลังทำกิจกรรมที่ต้องใช้กล้ามเนื้อและช่วงก่อนนอน ดื่มน้ำให้เพียงพอหรือประมาณ 6-8 แก้วต่อวัน แต่พยายามหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ ออกกำลังกายบ่อยๆ แต่ให้หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายในสถานที่ที่ร้อนจัด และที่สำคัญควรจะอบอุ่นร่างกายก่อนออกกำลังกาย และคูลดาวน์หลังออกกำลังกายเสมอ กินอาหารให้หลากหลาย โดยเฉพาะอาหารประเภทผักและผลไม้ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารและแร่ธาตุจำเป็นที่ครบถ้วน หลีกเลี่ยงการใส่ส้นสูง ทั้งนี้แม้โดยส่วนใหญ่ตะคริวจะเป็นปัญหาที่ไม่รุนแรง แต่ถ้าหากว่าเป็นตะคริวบ่อย จนเริ่มจะส่งผลกระทบต่อการนอน แล้วเป็นบ่อยแบบบ่อยผิดปกติ ปวดรุนแรง ตะคริวเกิดหลังจากร่างกายถูกสารพิษใดๆ โดยเฉพาะเมื่อมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น ขาชา ขาบวม เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆที่ผิวหนัง เกิดตะคริวทั่วร่างกาย หรือเป็นตะคริวนานผิดปกติ ในกรณีนี้ควรจะไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจที่เหมาะสมตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ ตามที่เรารู้กันนะคะในช่วงการตั้งครรภ์คุณแม่จำเป็นต้องเพิ่มการดูแลตัวเองเพื่อสุขภาพของคุณแม่และลูกน้อยในครรภ์ตะคริวก็เป็นอีกหนึ่งอาการที่มักจะเกิดขึ้นกับคุณแม่ช่วงตั้งครรภ์แม้จะยังไม่ทราบแน่ชัดว่าคนท้องเป็นตะคริวจากสาเหตุใดแต่ปัจจัยต่างๆเหล่านี้ก็มีส่วนทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์หลายคนเป็นตะคริวเช่นน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเนื่องจากทารกในครรภ์เติบโตขึ้นทำให้มดลูกกดทับหลอดเลือดและเส้นประสาทบริเวณอุ้งเชิงกรานและกล้ามเนื้อส่วนขาต้องรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นส่งผลทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกมักจะพบในคุณแม่ที่มีอายุครรภ์6เดือนขึ้นไปค่ะการไม่ได้ออกกำลังกายหรือไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายในระหว่างวันเช่นยืนหรือนั่งท่าเดิมเป็นเวลานานร่างกายขาดน้ำและเกลือแร่เช่นแคลเซียมและแมกนีเซียมไม่สมดุล การคั่งของเหลวบริเวณขาสาเหตุอื่นๆที่อาจทำให้คนท้องเป็นตะคริวก็เช่นการสะสมของกรดแลคติกในกล้ามเนื้อความเหนื่อยล้าและกลุ่มอาการขาอยู่ไม่สุข ตะคริวมักจะเกิดขึ้นในช่วงกลางคืนหรือใกล้เช้านะคะเนื่องจากเป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างจะเย็นและมีเลือดคั่งบริเวณน่องมากขึ้นทำให้กล้ามเนื้อหดตัวและเป็นตะคริวปกติแล้วตะคริวจะหายได้เองภายในเวลาไม่นานค่ะแต่ถ้าหากไม่หายไปเองก็อาจจะเป็นสัญญาณของความผิดปกติอื่นเช่นเส้นเลือดขอดเนื่องจากแรงดันภายในหลอดเลือดที่ขาสูงขึ้นควรจะรีบไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจและการรักษาวิธีบรรเทาอาการปวดจากตะคริวและป้องกันการเกิดตะคริวสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เช่นยืดกล้ามเนื้อบริเวณน่องและเท้าขณะที่เกิดตะคริวอาจช่วยลดความเจ็บและช่วยทำให้ตะคริวหายได้โดยให้คุณแม่นั่งเหยียดขาออกไปให้ได้มากที่สุดแล้วกดปลายเท้าขึ้นค้างไว้ประมาณ 20-30 วินาทีโดยไม่เกร็งนิ้วเท้าเนื่องจากจะยิ่งทำให้กล้ามเนื้อหดตัวและจะรู้สึกเจ็บมากขึ้นอาการตะคริวก็จะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะคุณแม่ควรต้องบริหารกล้ามเนื้ออย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันการเป็นตะคริวโดยเฉพาะในช่วงก่อนนอน หมั่นเคลื่อนไหวร่างกายการยืนหรือการนั่งท่าเดิมเป็นเวลานานก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คนท้องเป็นตะคริวได้จึงไม่ควรนั่งไขว้ขาและควรจะลุกขึ้นเดินเป็นประจำโดยเปลี่ยนอิริยาบถทุก 1-2 ชั่วโมงคุณแม่ควรต้องออกกำลังกายเป็นประจำเช่นเดินโยคะหรือว่ายน้ำตามคำแนะนำของแพทย์ซึ่งจะช่วยควบคุมน้ำหนักตัวกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและป้องกันการเกิดตะคริวค่ะดื่มน้ำให้เพียงพอคุณแม่ควรจะดื่มน้ำสะอาดวันละ 6-8 แก้วปริมาณแก้วละ 240 มิลลิลิตรซึ่งจะช่วยกำจัดของเสียในร่างกายช่วยในการสร้างเซลล์และลำเลียงสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดถ้าหากดื่มน้ำไม่เพียงพอจะทำให้เกิดภาวะขาดน้ำซึ่งอาจทำให้คนท้องเป็นตะคริวได้ กินอาหารที่มีแคลเซียมและแมกนีเซียม แคลเซียมและแมกนีเซียมมีส่วนช่วยป้องกันคนท้องเป็นตะคริว รวมทั้งมีประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณแม่และลูกน้อยนะคะ โดยจะไปช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันของทารก และแมกนีเซียมจะมีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อด้วยค่ะ แคลเซียมพบในนมและปลาเล็กปลาน้อย แมกนีเซียมจะพบมากในถั่ว ธัญพืช และผักใบเขียว ทั้งนี้ถ้าหากคุณแม่ต้องการกินอาหารเสริมเพื่อให้ร่างกายได้รับแร่ธาตุเหล่านี้อย่างเพียงพอ ควรต้องปรึกษาแพทย์ก่อนค่ะ สำหรับสาวๆที่เป็นตะคริวบ่อยๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ลองหลีกเลี่ยงการใส่ส้นสูงดูค่ะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะไปเจาะลึกกันต่อ คราวนี้เนี่ยจะไปดูเรื่องของโรคอ้วนและโรคเบาหวานบ้าง สักครู่เดียวค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ หมายเลขที่ท่าน
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมด จนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก
ธอส
ธอส ย่อมาจาก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป GHB All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป GHB All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
วันนี้ Tech Report ชมการเปิดตัวหุ่นยนต์ใหม่ไอออนจากแบรนด์รถยนต์ยักษ์ใหญ่เสี่ยวเผิง พร้อมชมเคนยาใช้โดรนบินขนส่งยารักษาผู้ป่วยในที่ห่างไกล ติดตามได้ใน TNN Tech Report คืนนี้ หลัง TNN ข่าวค่ำ
เรื่องราวรอบโลกจะไม่ไกลตัวอีกต่อไป คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสำคัญ TNN World Today พร้อมนำเสนอ สถานการณ์ร้อน ข้อมูลจริง รอบด้านมาให้คุณถึงหน้าจอ ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 20:30 น.เป็นต้นไป ทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะ มีการให้ความสำคัญเกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง จะพามาเจาะลึกทำความรู้จักทั้งโรคอ้วนและโรคเบาหวาน รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ โรคอ้วนคำนวณได้จาก BMI ดัชนีมวลกาย ซึ่งไม่ควรเกิน 18.5 กิโลกรัมต่อตารางเมตร ค่า BMI มากกว่า 30 กิโลกรัมต่อตารางเมตร จะมีความเสี่ยงเป็นโรคอ้วน และจะมีอายุขัยที่ลดลง 3 ปีค่ะ ถ้าหากว่าค่า BMI มากกว่า 40 กิโลกรัมต่อตารางเมตร อายุขัยก็จะลดลง 8-10 ปี เสี่ยงที่จะเกิดหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมองได้ นอกจากนี้คำนวณจากการวัดรอบเอว ผู้ชายไม่ควรจะมีรอบเอวมากกว่า 90 เซนติเมตร หรือ 36 นิ้วขึ้นไป ผู้หญิงไม่ควรจะมีรอบเอวมากกว่า 80 เซนติเมตร หรือ 32 นิ้วขึ้นไป เส้นรอบเอวจะบอกถึงไขมันที่อยู่ในช่องท้อง ถ้าหากว่าเกินค่าปกติ ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น โรคหัวใจ ไขมันสูง ความดันสูง เบาหวาน เกาต์ ไขมันพอกตับ นิ่วในถุงน้ำดี ผู้หญิงอาจจะส่งผลทำให้มีบุตรยาก นอกจากนี้การมีน้ำหนักตัวที่มากเกินไป ส่งผลทำให้เกิดโรคข้อเข่าเสื่อม ปวดหลัง หมอนรองกระดูกเลื่อนไปทับเส้นประสาท ทำให้ปวดหลังเรื้อรัง ปัญหาการกลั้นปัสสาวะ การนอนกรนแล้วหยุดหายใจเป็นระยะ ซึมเศร้า วิตกกังวลเป็นต้น โรคเบาหวานหรือปัสสาวะหวาน เป็นโรคเรื้อรังที่มีระดับน้ำตาลสูงในเลือด เกิดจากอินซูลินมีน้อยหรือไม่มี เรียกว่าภาวะขาดอินซูลิน หรือมีอินซูลินแต่ออกฤทธิ์ไม่ดีพอ เรียกกันว่าภาวะดื้อต่ออินซูลิน ทำให้เกิดความผิดปกติของตับ กล้ามเนื้อ อวัยวะต่างๆทั่วร่างกายจากการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ หลอดเลือดแดงฝอย และหลอดเลือดแดงใหญ่ ทำให้เกิดภาวะโรคไต เบาหวานขึ้นตา เบาหวานลงไต โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดในสมองตามมา เพราะเกิดจากน้ำตาลในเลือดสูง โรคเบาหวานสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่แรกคลอดนะคะ เช่นเด็กที่คลอดมีน้ำหนักเกิน 4 กิโลกรัม เพราะลูกได้รับน้ำตาลจากแม่มากเกินไปตั้งแต่ในครรภ์ เนื่องจากแม่มีภาวะเบาหวานในขณะตั้งครรภ์ ซึ่งปัจจุบันพบน้อยลง เนื่องจากแพทย์จะมีการทดสอบปริมาณน้ำตาลขณะตั้งครรภ์ทั้งนี้เบาหวานชนิดที่ 1 เป็นกลุ่มที่ต้องฉีดอินซูลินตลอดชีวิตเพราะขาดอินซูลิน ตับอ่อนหยุดทำงาน ส่วนใหญ่เคยมีประวัติว่าเป็นหวัด 2 สัปดาห์ก่อน ปากแห้ง คอแห้ง แล้วอยู่ดีๆ อินซูลินสูงขึ้นฉับพลัน จากนั้นเกิดภาวะเลือดเป็นกรด ต้องนอนโรงพยาบาล เมื่อตรวจจะพบว่าตับอ่อนไม่ทำงาน ต้องฉีดอินซูลินรักษาตลอดชีวิต ในประเทศไทยมีน้อยกว่า2% พบมากในวัยรุ่นค่ะ เบาหวานชนิดที่ 2 เบาหวานภาวะดื้อต่ออินซูลิน เนื่องจากมีไขมันไปเกาะที่ตับ เกาะที่กล้ามเนื้อ ทำให้ไม่ตอบสนองต่ออินซูลิน ตับอ่อนต้องทำงานหนักและหยุดทำงาน จึงขาดอินซูลิน เบาหวานชนิดนี้รักษาด้วยการกินยาได้ ออกกำลังกายลดน้ำหนัก สามารถช่วยให้ภาวะเบาหวานคงที่ได้ และโรคเบาหวานในผู้สูงอายุ เพราะปัจจุบันคนไทยอายุยืนขึ้น โดยเฉลี่ยผู้ชายอายุ 74 ปี ผู้หญิงอายุ 76 ปี เกิดจากความเสื่อมของตับอ่อนค่ะ การวินิจฉัยเบาหวานโดยการตรวจน้ำตาลก่อนอาหาร ปกติน้อยกว่า 100 ถ้าหากว่าน้อยกว่า 126 อาจเป็นเบาหวานแฝง ถ้าหากมากกว่า 126 จะเป็นโรคเบาหวาน ควรตรวจซ้ำ2ครั้ง หรือรับประทานน้ำตาล 75 กรัมแล้วเจาะเลือดในอีก 2 ชั่วโมง ถ้าหากน้อยกว่า 140 ก็ถือว่าปกติค่ะ แต่ถ้าเกิดมากกว่า 140 ถึง 199 ถือว่ามีภาวะเบาหวานแฝง คือมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเบาหวาน แต่ก็สามารถป้องกันได้ ถ้าหากมากกว่า 200 อันนี้ถือเป็นโรคเบาหวานเลยค่ะ ผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานได้แก่ผู้ที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป มีภาวะอ้วน คนในครอบครัวมีประวัติเป็นโรคเบาหวาน เคยเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ผู้ที่สูบบุหรี่ ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด อาการของโรคเบาหวานคือหิวเก่ง โหย เพลีย ปากแห้ง คอแห้ง หิวน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อย ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ทุก1ชั่วโมง กลุ่มที่มีอาการเหล่านี้มักจะมาพบแพทย์เร็วกว่าในกลุ่มที่มีภาวะเบาหวานแฝงค่ะ อาการอื่นๆก็ประกอบด้วย น้ำหนักลด อ่อนเพลีย ไม่มีแรง คลื่นไส้ อาเจียน ตามัว เกิดจากเลนตาบวม ติดเชื้อซ้ำที่ผิวหนัง เหงือก ฟัน และกระเพาะ อวัยวะเพศไม่แข็งตัว หย่อนสมรรถภาพทางเพศ อาจติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ และติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ โรคเบาหวานเกิดจากพันธุกรรมและพฤติกรรม โรคเบาหวานที่เกิดจากพันธุกรรมไม่สามารถป้องกันได้ แต่สามารถทำให้อยู่ร่วมกันกับโรคเบาหวานได้ สามารถลดยาได้ นั่นคือเบาหวานสงบ แต่ก็ต้องตรวจเป็นระยะ ดังนั้นโรคเบาหวานสามารถป้องกันได้โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร งดของหวานมันเค็ม งดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ งดการสูบบุหรี่ อย่าอ้วน หมั่นออกกำลังกายครั้งละ 30 นาที สัปดาห์ละ 5 วัน ลดน้ำหนัก คุมอาหาร ออกกำลังกายช่วยทำให้เบาหวานสงบลงได้ และต้องตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งค่ะ ในปัจจุบันนี้มีการตรวจด้วยการใช้ฮีโมโกลบิน A1C คือการวัดจากเม็ดเลือดแดง ซึ่งถือว่ามีความจำเพาะกับน้ำตาลกลูโคส ถ้าน้ำตาลกลูโคสสูงจะไปจับกับตัว A1C ซึ่งเม็ดเลือดแดงในตัวของเราจะอยู่ได้ประมาณ 3 เดือน ดังนั้นตัว A1C จะบอกได้ว่าในระยะเวลา 3 เดือน เรามีการควบคุมน้ำตาลเป็นอย่างไร สามารถบอกได้ชัดเจนกว่าการเจาะปลายนิ้วในตอนเช้า เพราะทำให้ทราบตัวเฉลี่ยของระดับน้ำตาลในเลือดในระยะ 2-3 เดือนที่ผ่านมา นั่นหมายถึงว่า 3 เดือนตรวจทีค่ะ อย่าลืมนะคะการดูแลสุขภาพของเราให้ดีก็ต้องเริ่มต้นทั้งจากการกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและไม่เครียดแค่นี้เองก็จะช่วยทำให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรคได้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพดีๆแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าวซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ค่ะส่วนหน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นันและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไทยและเยอรมันรวม 8 หน่วยงาน ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ภายใต้โครงการความร่วมมือไทยเยอรมัน ด้านพลังงานคมนาคมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อให้ไทยบรรลุเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ภายในปี 2608 ดร.เอส ไลเซน เอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทย ย้ำถึงพันธสัญญาของเยอรมนีในการสนับสนุนไทยสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ด้านดร.พิรุณ ไสยสิทธิพานิช อธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่า ความร่วมมือครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น เพื่อให้ไทยบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2593
มุ่งเป้าไปในเรื่องของการจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคพลังงานนะครับคมนาคมขนส่งนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรม แล้วก็ในภาคเกษตรที่เกี่ยวข้องกับการเอาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยกลับมาเป็นพลังงานทดแทนด้วยบางส่วนนะความร่วมมือที่สำคัญที่จะผลักดันนะครับการจัดทำนโยบายแผนในเรื่องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แล้วก็สามารถที่จะบูรณาการการทำงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด ลดต้นทุนให้เหลือน้อยที่สุด แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่เร็วที่สุดด้วยนะครับ
ขณะที่คุณอินซาอินเกนผู้อำนวยการโครงการความร่วมมือไทยเยอรมัน ด้านพลังงานคมนาคมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มุ่งมั่นสนับสนุนไทยตลอดระยะเวลา 3 ปีข้างหน้าในการทำงาน เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานอย่างยั่งยืนในอนาคต กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จัดพิธีปิดโครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กปีที่ 3 โดยมีคุณโชติกาอัครกิจโสภากุล รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และดร.ธนากรศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ทำพิธีมอบเกียรติบัตรดิจิทัลแก่ผู้สูงอายุที่เข้าร่วมอบรม โครงการสูงวัยหัวใจยังเวิร์กปีที่ 3 จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 15 กันยายน เน้นช่วยให้ผู้สูงวัยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมการอบรมทั้ง onsite และออนไลน์ โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมไทย ซึ่งเป็นสังคมผู้สูงอายุ มีคุณภาพในการใช้ชีวิต และมีความมั่นใจในการอยู่ในสังคมไทยได้อย่างมีความสุขมากขึ้น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดตัวโครงการสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย โดยมีนายจักรพลตั้งสุทธิธรรม ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธาน นายนิธิศรีแพร รองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ททท.ชูกลยุทธ์ Celebrity Marketing โดยดึง 4 Celebrity ต่างเจน รุกประชาสัมพันธ์สร้างกระแสการเดินทางของกลุ่มนักท่องเที่ยวศักยภาพ เพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงปลายปี พร้อมกันนี้ยังจัดทำเว็บไซต์ www.สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย.com รวบรวมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษสำหรับสินค้าและบริการท่องเที่ยว เพื่อช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวออกมาท่องเที่ยวภายในประเทศ และกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยนำไปสู่รายได้ให้กับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ก็อยากให้ทุกคนออกมานะครับท่องเที่ยวนะครับตามรอยพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ Family ต่างๆ สาวๆ หรือว่าคนรักสุขภาพ แล้วก็กลุ่ม Silver Age แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นนะครับ ออกมาเดินทางท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยนะครับ ตอนนี้เรื่องของการท่องเที่ยวถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขทั่วหน้ากันนะครับ